ครับสวัสดีจำเริญศรีจำเริญสุขจำเริญชนจำเริญตนจำเริญชาติ วันนี้ได้เดินทางมาที่บ้านนาโศกใต้ วัดพระพุทธบาทเวินปลา นะดังที่ไลฟ์สดไปเมื่อกบไปจบไปเมื่อสักครู่นี้นั้นความที่มาที่ไป ก็อย่างที่ได้นำเล่าเรียงในการไลฟ์สดผ่านช่องทางเมื่อสักครู่นี้ นะนี่คือเป็นรอยพระบาทนะฮะที่พระพุทธองค์นั้นได้ทรงประทับและสถิตในโขดหินใหญ่ในตรงนี้ไว้นะครับช่วงน้ำลดในช่วงของเดือน เอ่อมีนา เมษาและพฤษภา นะฮะคลิปนี้นะฮะนำเสนอในเรื่องของเขาเรียกว่าสถานที่เป็นแดนพุทธธรรมและก็เป็นสถานที่อันเป็นศักดิ์สิทธิ์ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อครั้ง สองพันห้าร้อย กว่าปีที่ผ่านมา นี่คือบรรยากาศบรรยากาศนะฮะที่ วัดพระบาทเวินปลาอยู่กลางลุ่มแม่น้ำโขงนะฮะนั่นคือสะพานมิตรภาพไทยลาวนะฮะสะพานมิตรภาพไทยลาว ที่เราได้เห็นในตรงนี้คือสะพานมิตรภาพไทยลาวนะฮะที่จังหวัดนครพนมนะครับเชื่อมต่อประเทศลาวนะครับไปสู่ท่าแขกนะครับสปป.ลาวนะฮะก็คงจะเห็นในตรงนี้บรรยากาศภาพในตรงนี้นะฮะมีความสวยสดงดงามและเป็นธรรมชาตินะครับที่ดื่มด่ำและก็สัมผัสได้ด้วยตนเองนะฮะอันนี้ก็คือบรรยากาศ ในพลบค่ำของวันที่หนึ่งเดือนมีนา สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะฮะอันนี้คือเป็นคำบูชาสักการะ นะครับ พระพุทธบาทเวินปลา นะฮะก็เป็นที่กล่าวขานเป็นตำนาน สองพันห้าร้อย กว่าปีที่ผ่านมานะครับ อันนี้คือประวัตินะ ประวัติของวัดพระพุทธบาทเวินปลา นะฮะ อย่างที่ได้นำเล่าเรียงไว้แล้ว สองพันห้าร้อย กว่าปี
มุทิตาอุเบกขา บารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา
อ้าวก็ขอจบคลิปนี้ ไว้แต่เพียงเท่านี้ขอให้ความสุขสวัสดี จงบังเกิดมีแด่ทุกท่านที่รับชมในคลิปนี้นี่คือรอยของพระพุทธบาท เวินปลาที่โขดหินท่านได้ประทับไว้ในตรงนี้ เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีที่ผ่านมาขออนุโมทนาสาธุบุญกับคลิปนี้ทุกท่านด้วย